ลูไดมาชิดฉินชี่แด เป็นคำกล่าวในภาษาพม่าที่แปลว่า ทุกคนมีความรัก ความรักสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกสังคม แม้แต่สังคมที่ปิดและเคร่งในวัฒนธรรม อย่างสังคมเมียนมา การจะหาคู่รักสักคนมักจะทำกันผ่านการแนะนำของคนรู้จัก หรือมาจากความผูกพันจากการเป็นเพื่อนกันมา หรือว่าจากการคลุมถุงชน ในเรื่องของการแสดงออกของความรักในเมียนมายังต้องอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณี ผู้หญิงยังต้องเป็นช้างเท้าหลัง แต่ขณะนี้โลกหมุนเปลี่ยนไป เมียนมาเริ่มเปิดประเทศ รับวัฒนธรรมต่างชาติมากขึ้น การแสดงออกในเรื่องของความรักของคนเมียนมาก็เริ่มจะเปิดเผยมากขึ้นกว่าแต่ก่อน อย่างเช่นในห้างนะคะ เราก็จะเห็นคู่รักวัยรุ่นเดินจับมือออกมาเที่ยวเล่นกัน หรือว่าแม้แต่ใส่เสื้อคู่กัน แต่มีอีกสถานที่หนึ่งในเมืองย่างกุ้ง ที่หนุ่มสาวชาวเมียนมาเขาชอบไปพลอดรักกัน จะเป็นที่ไหนไปดูกันค่ะ สถานที่ยอดฮิตที่หนุ่มสาวชาวย่างกุ้งนิยมมาพลอดรักกัน ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่นี่ค่ะ ริมฝั่งทะเลสาบอินยา ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนสักแค่ไหนหรือว่าฝนจะตก หนุ่มสาวชาวย่างกุ้งเขาก็จะกางร่มมาเป็นคู่ๆอย่างที่เห็นด้านหลังของดิฉันนี่แหละค่ะ เราจะเห็นภาพหนุ่มสาวกางร่มจูจีกันแบบนี้ บริเวณริมฝั่งทะเลสาบอินยาทั้งวันเลยค่ะ แต่จะเยอะในช่วงเย็นๆหลังเลิกงาน และในช่วงวันหยุด นอกจากวิธีดั้งเดิมที่ใช้หาคู่แล้ว หนุ่มสาวชาวเมียนมารุ่นใหม่ ยังเลือกใช้เทคโนโลยี เข้ามามีส่วนช่วยให้พวกเขาพบรักอีกด้วย เมื่อเทคโนโลยีนะคะกำลังได้รับความนิยมในเมียนมาโซเชียลมีเดียก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กำลังมาแรงในการหาคู่ของชาวเมียนมารุ่นใหม่ เมื่อเราลอง search ดูนะคะ ก็พบว่ามีเว็บไซต์หาคู่ในเมียนมาอยู่หลายเว็บไซต์ แต่จากการที่ได้สอบถามก็พบว่าเว็บไซต์ที่นิยมในการหาคู่มากที่สุดในเมียนมาก็คือ Facebook ค่ะ
We met the online. Um, we are speaking by online Facebook, um, in uh, chat box or Viber.
หลังจากพบกันผ่านโลกออนไลน์ มินเทสเล่าว่าเขาคบกับแฟนมาเกือบสี่เดือนแล้ว แฟนของเขาอยู่ที่รัฐฉาน และเขามีแผนที่จะแต่งงานในอนาคต อีกคนหนึ่งคือซาเลนแลง ทนายสาวชาวเมียนมาคนนี้ บอกกับเราว่าเธอได้พบกับแฟนชาวอเมริกันผ่าน Facebook เช่นกันเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว
Uh, last four years, I am studying in a political science. So at the time, you know, every evening I do need to make assignments through, you know, uh, internet. So at the time, I always use Facebook. So, and then he always leave some message, hello, how are you? How was your day? Or something. That, that's it. So, and then, oh, today my school is blah, blah, blah. That, that's it. You know, very, you know, just like a, a normal friendship. That's it. Yeah.
อืม
Every day.
She he, he, he wrote me every morning. I, I, I read his leave message, offline message, and also I, I respond him. That's it. Yeah.
ด้วยความที่อินเทอร์เน็ตในเมียนมายังไม่เสถียรนะคะ ทั้งคู่จึงต้องใช้โทรศัพท์เป็นอีกทางหนึ่งในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ และทั้งคู่มีแผนจะแต่งงานกันในเดือนสิงหาคมปีนี้ ซาเลนแลงเปิดเผยว่าเดี๋ยวนี้คนเมียนมารุ่นใหม่ หันมาหาคู่ผ่านอินเทอร์เน็ตเยอะขึ้น แต่มีบางส่วนที่ยังไม่ยอมรับการหาคู่ผ่านอินเทอร์เน็ต สำหรับในเรื่องบริษัทจัดหาคู่อย่างเป็นทางการ เรียกว่ายังไม่มีแบบเปิดเผย เป็นที่รู้จักในวงกว้างแม้แต่เจ้าเดียว
Is there such kind of, I would say, matchmaking agency in Myanmar?
I don't think we don't <laughs> have matchmaking
Mm-hmm.
in agency. That's not official right here now.
แต่ทาซินเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมค่ะ ว่าในย่านไชน่าทาวน์มีผู้ให้บริการแบบไม่เป็นทางการอยู่ หนุ่มสาวชาวเมียนมาส่วนมากนะคะ ก็ยังยึดหลักวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างเคร่งครัด ที่ผู้หญิงจะต้องรักนวลสงวนตัว กลเม็ดพิชิตใจชาวเมียนมาก็คงจะต้องอาศัยความจริงใจเข้ามาช่วยค่ะ เมื่อพบคู่แล้ว ลำดับต่อไปก็จะหนีไม่พ้นการแต่งงาน แต่พิธีการแต่งงานของชาวเมียนมาจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามชมตอนหน้านะคะ ศักดิ์ชันชกพงษ์ถ่ายภาพ Onravee Tangmeesang เนชั่นทีวี รายงานจากเมืองย่างกุ้ง